ำไปแล้วอ่ะโอ้โหขนาดเบ็ดปลาไม่เจ็บเลยอ่ะเอา มิงสู้ปลาได้ไหมเอา มิงดูสิ <laughs> มิงสู้ปลาได้ไหม
ช่วยหน่อย
เอาฝั่งนู้นก็ได้
เอาไปเอากับน้องมิงนะไม่มี
เอา
ช่วยหน่อย <laughs> ครับผมวันนี้เด็กๆเราจะไปไหนกัน
ไป ตกปลาครีม
ไปชี้ไอครีม
ไปซื้อครีม
ไม่ใช่ไปตกปลากัน
ไปตกปลากัน
นี่อยู่ตรงนี้บ้านต้นไม้
อยู่ตรงนี้อยู่บ้านต้นไม้
โอเคไปกันเลยเย่ ไปซื้อไอศครีมเสร็จแล้วก็ไปซื้อไอศครีมด้วยน้องมิ้งโอเคไหมคะ
ได้ปลาแล้วนะ
โอเค เย่1 2 3ก่อนเย่ก่อน
เย่
เย่ไปเลย
วันนี้นะคะเราก็จะไปตกปลา ตอนนี้เรามาหาไส้เดือนไปตกปลากัน ได้หรือเปล่า
ได้สิดูสิ
ดูดิ
โอ้ยไม่ได้เอาอ่ะ
ไม่จะเอาเหรอลูก
มีอีกไหม
เอามากเลยนะ
ไหนน้องมิ้งก็ได้เหรอ
ไหนไหนโชว์ดิมิ้งโชว์ไส้เดือนหน่อย
เอา
โอ้ยตัวเล็กค่ะตัวเล็กเอาไม่เอาพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเหลือ มันเหลือมันจะตายทิ้งเสียดาย
พอมั้งพอ
พอพอพอ
เสียได้แล้ว
พอแล้วพอแล้วไปไปไป
ตกปลาแล้วนะ
ดูที่ตกปลามีบ้านต้นไม้ด้วยนะ นี่บ้านตานะลูกนะ ไปไปเดินไปบ้านตาอิน ใครอยากมาเที่ยวได้นะมีที่โหนด้วยสลิง ไปถึงนู่นนะครับผม นี่โหนสลิงครับผมโดดตลอดนะ บ้านต้นไม้ครับผม น้องมิงน้องมิง มาเร็วมาเร็วมาเร็วจะขึ้นไหมบ้านต้นไม้ไม่ไปหรอก มาขี้เกียจขึ้น ไหนพี่มาร์กล่ะได้ยังปลา
ยังไม่ได้เลย
โอ้โหพี่มาร์กมีเบ็ดด้วยเหรอ
เบ็ดน้อย
พี่ก็มีพี่มีระวังนะลูกอย่าเบ็ดจะเกาะมือ
ตบ
อะไร
มาร์ค โอ้โหได้แล้วโอ้ใส่น้ำล้นน้อยด้วยนะเด็กๆ ใครที่อยู่ใกล้ๆบ้านแพงมาเที่ยวได้นะครับจังหวัดนครพนมครับผมสวนสบายครับผม ที่นี่เป็นสวนเรียนรู้เกษตรด้วยนะครับ นี่ที่กับภูเขาวิวสวยงามครับผม
เย็นมากเลย
สนุกไหมพี่มิ้ว นี่มาบ้านตา พี่มิ้วกับน้องมิ้งกับพี่มาร์ค ไปไม่มีไปอยู่นู่นไป มาตกฝั่งนู้นนะลูกนะไปตกฝั่งนู้นไม่ค่อยไม่มีมดนะ เดี๋ยวดูพี่มาร์คก่อนพี่มาร์คลงก่อนแล้ว พี่มาร์คอย่าเพิ่งดึงลูกปล่อยปลาให้ปลามันดึงเบ็ดก่อนนั่นแหละโอ้โหพี่มาร์คได้อีกแล้ว เบ็ดเกาะโอ้โห
ไหนไหนไหนยายดูเบ็ดก่อนยายดูเบ็ดก่อนเออเอาไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหลืออยู่เหลืออยู่มาร์กเอาลงไปเลย มาร์กปล่อยให้มันดึงก่อนนะลูกนะ มาร์กปล่อยให้มันดึงก่อน ลงปุ๊บกินปั๊บโอ้โหโคตรมันเอาอีกแล้วเหรอโอ้โห พี่มาร์กกับพี่มิ้งทำไมมันแป๊บเดียวเอง มิมี่ เอาน้องมิ้งก็ได้แล้วเหรอโอ้โห
โอ้เจ็บ
โดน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 ปาล์มจะโดนคน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้จัดการเอง
อ่ะโดนนักบ่าลูก เออถามตาอินนี่ตาอินจะเอาปลาไปขายไหม
ปลาลงน้ำไปแล้วครับ โอ้ไม่มี อ้าวไม่มีปล่อยปลาแล้วอ่ะ
เรียบร้อย
โอ
ปลาหาย
้ ไม่มีปล่อยปลามาร์กไปแล้วอ่ะไปปล่อยปลาน้องมิงไปแล้ว
ปล่อยปลาน้องมิ้งไป
เดี๋ยวน้องมิ่งว่าปล่อยเลยอย่างนั้น นั่นนะเอามา
น้องมิงงอนเลยมิงงอนไม่มีทำไง งอนไม่มีเหรอไม่มีปล่อยปลามิงเหรอ
มีไม่ได้ตั้งใจปล่อย
พอแล้วเราไปดูตอนจบนะครับผม
เอา
ดูครับเด็กๆนี่แหละคนที่ควรเอาผู้ใหญ่มากครับ
จับ
เอา
เวลาเราได้ปลานะปลาตัวใหญ่
ปลาจะพาเด็กตก
มันก็จะ
อ่ะลง
ทำ
อย่าเพิ่ง
มือป๊าเป็นแผลเลยนะครับผม แล้วก็จะดึงเด็กตกน้ำนะ
เอา
มาเอาลงลึกๆครับ โอเค แล้วก็เผื่อเบ็ดมันเกาะอะไรมันก็จะตก เด็กก็จะลงไปเอาอะไรประมาณเนี้ย เราต้องให้ผู้ใหญ่พามานะครับผมนี่ได้อีกแล้ว อันนี้มีป้าได้แผลจากปลานะครับผม
เดี๋ยวนี้ไปเอาปลาออกก่อน
ปลา
แล้วแต่นะ
ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ
ไม่มือยายใหญ่จับไส้เดือน
เอามีอ่ะ
มิ้งนั่งลงอย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งกินกินไม่ได้นะลูกกินไม่ได้นะ
ต้องจับไส้เดือนมันคาวแล้วลูก
มิ้งนั่งลง
ดูปลาเรานะครับผม แป๊บเดียวนะนี่ โอ้โห
มีจัดการมา
นี่ ปลาไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับผม อย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้วเหยียบเลยนะครับผมเมื่อกี้
อะ
ปลาประมาทนะ
เอ้ยอย่าเพิ่งดึงนะลูก
อย่าเพิ่งดึงค่ะ
ไหนดูมีจัดการกัน
เหยียบมันเลยนะครับผมอย่าให้มันกระดิกได้นะอันตรายนะครับ
เอาไป
ไปเลย นะดูปลาเราดิ ปลาเราได้เยอะยัง
เป็นไงล่ะ
ระวังคนตกได้เอา
ปลาดึงมิงเหรอ <laughs>
ปลาดึง
ปลาจะดึงมิงเหรอลูกโอ้โห
ไหน
ไหนปลามิงอ่ะปลามิงอยู่ไหนวะ
เอามันไปแล้ว มันหมุนไม่ได้ลูกตรงเนี้ย
มิงนั่งลงเลยเหรอลูกโอ้โหเกือบตกเหรอปลาดึงเหรอลูกเหรอ ไหนปลาดึงใคร
คือแค่นั่ง นั่งไหมลูกนั่งดีๆเออนั่ง มามันหมุนไม่ได้ลูกไหนดูมิดูไอ้นี่สิ นี่มันกินหมดแล้ว
โอ้โหหมดแล้ว
มาดูมิใส่ให้ใหม่
ดูเรารอลุ้นต่อนะครับผม รอลุ้นต่อนะครับพี่มากับพี่ มิวนะครับผม มิวกับพี่มิวนี่
มากับพี่มิวได้หลายตัวแล้วน้องอิน
เซียนมากครับผม
รอก่อนนะลูก
ลงไปโว้ลงไปเรื่อยๆเลยโอ้พี่มาร์คมัน โอ้พี่มาร์คลงน้ำปุ๊บได้ปั๊บเลยเว้ย โอ้ไม่ไหวอย่างนี้นี่ปลาจะอินหมดสระแน่เลย
กินไม่ทันเลย
วางปุ๊บกินเลย
เอามาตก
ไม่มี
มามีอีก
โอ้กินลำไยต่อแล้วผมที่สวนเรามันเป็นสวน ปลอด
มีผลไม้เยอะ
ผลไม้เยอะมีทุกฤดูครับ ปลอดสารพิษด้วยนะ <laughs> กินลำไยสบาย เอาลงไปอีกลงไปอีกลงไปเลยเฮ้ยมันยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
ดูน้องมิ้ง
เห็นไหมเหยื่อมันยังเหลืออยู่
ไหนลูกไหนลูกไหนลูกเอายกขึ้นเดี๋ยวจะกัน
ได้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไหน จับช่วยกันจับช่วยกัน นับ1 ถึง 10ได้ไหมเนี่ย
1 2
ค้างไว้อย่างนี้ลูกพอ
3 4 5 6
เฮ้ย
7 8 9 10
มิ้งเอ้า มิ้งดึง
ยัง
อย่างลงไปอีก
ยัง หมด
หมดเลยน้ำปลาเล็กแน่นอนลูก
อันนี้นะ
ดูเลือดมือปลาออก ปลาปักมือ
ป้าไม่เอา ยัง
ไหนมิ่งอ่ะมิ่งได้กี่ตัวแล้วมิ่งอ่ะ
ได้กี่ตัวหนึ่งเลย
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ไม่ได้จักตัวเลย
ไม่ได้จักตัวเลย
ไม่ได้เยอะเลยนะ
พี่มาร์คเบ็ดมันเล็กเลยน้องมันเบ็ดใหญ่ มันจะได้เฉพาะปลาใหญ่
มันหมุนไม่ได้ลูก
ของน้อง
ตัวใหญ่
1 2 3
ต้องยกขึ้นอย่างเดียวเอามิ้ง
1 2
เอา ไม่ได้เอามิ้งเอาลงใหม่
<laughs>
3
หนึ่งสอง เดี๋ยว
นี่เอาลงใหม่สิคะ เดี๋ยวรอให้ปลาดึงก่อนเดี๋ยวสิคะ
เอาเกาะยาย
เอาลงก่อนลูกเอาลงก่อน
นั่น
เออ
1 2 3 4
ปล่อยให้มันดึงไปก่อนนะ แบบนี้มันเขาเรียกมันตวัดอยู่เห็นไหมเนี่ย บ้านเราเรียกมันตวัดเนี่ยมันชิมไม่เฉยลูกมันชิมไม่เฉย
ยังเอาไปหมดแล้วมิง
เออ <laughs>
ของน้องมิงไม่ได้สักตัว
มิงไม่ได้สักตัวเลยเหรอ
ให้อาหารเต็มเลย้
โอ มาให้อาหารปลาโอ้พี่มาร์คได้อีกแล้ว มาพี่มิวมา
โคตรหนักเลยอ่ะ
เป็นน้ำเบียดด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ได้อีกแล้วอะไรลูก
ดูครึ่งทางแล้วครับแป๊บเดียว
เอาทางพี่มาร์คเป็นไรลูก
น้องมิงไม่ได้สักตัว
ดู อารมณ์ดี มิงขาสู้ไหม สู้ไหม สู้สู้ มิงไม่ได้สักตัวมิงอ่ะ
ตอนนี้พี่ตกแล้วลง5 วิก็ถึงแล้ว
นี่ต้องมาตกทางพี่มาร์ค ตัวใหญ่มันอยู่ทางนี้
สนุกสนุกกันเลย
ระวังนะลูกเดี๋ยวนะ
มาว่า
เออ เอามีปลาจะลงน้ำเหมือนเดิมแหละเอา ลงใหม่ค่ะลงใหม่โอ้โหพี่มาร์คกับพี่มิวโอ้โห
เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลงใหม่ลงใหม่
น้องมิงน้องมิง
เอา
โอ้โหน้องมิงลุยอีกแล้วเหรอลูก
ได้ตรงนี้
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ลูกยังไม่ได้
<laughs>
อย่าเพิ่งยก
เดี๋ยวป้าพาไปดูน้องมิงครับผม
เลย
ยังไม่กิน
น้องมิงสู้ไหม
เฮ้ยน้องมิง
สู้ไหมน้องมิงสู้ไหม
ดึงดึงน้องมิงดึง
ไหนของน้องมิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห น้องมิงก็ได้แล้ว
ได้แล้ว
มิงก็ได้แล้วนี่ปลามิงมิง ได้ยัง
จะไม่ได้เลย
เอาก็ได้แล้วนี่ไง
เอาได้ไงมิงก็ได้แล้ว
นี่ไงอยู่กับแม่มีนี่ไง
เอาไปเลย
เอาไปปล่อยเหรอ
ออกยากมากมัน เบ็ดมันยาว
โอ้โหของพี่มาก็ได้แล้ว พี่มากับพี่มิ้วได้อีกแล้วโอ้โห
ปลาอะไร
ป้าว่าพอแล้วล่ะปลาตะอินจะหมดสระแล้วเนี่ยป้าว่าเนี่ย
ไปเอา
1 2 3ลงไปเลยนับหนึ่งดิมันจะถึง10 วิไหมโอ้โห เอาได้อีกแล้วโอ้โห โอ้นับ1 ถึง 3พอเลย เยี่ยมดิ เยี่ยมเยี่ยม พอแล้วมั้งลูกป้าว่ามันจะเต็มถังแล้วเนี่ย
มันเยอะ มันออกละ
หนึ่ง ขออีกสักสอง
ดูครับผมแป๊บเดียวนะเท่าที่เราถ่ายกันนี่แหละ ตามวิดีโอเลยนะครับผม
มา เฮ้ยเรา
อย่ามาไปแย่งน้อง
น้ำจะตกนะลูก
เดี๋ยวมันจะเบ็ดจะเกาะกันนะครับเดี๋ยวตกน้ำด้วยนะ
เฮ้ยกินของน้องแล้วกินของน้องเอ้า
เฮ้ย เรียกร้องปลากินแล้วนะ
พี่มาร์คมาช่วยหนูให้ดู
ดูปลากินแล้วนะ
เอามาร์คกระบิด
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่รู้ อย่าเพิ่ง
น้ำจะ
เออกับข้าวเราเยอะแล้วล่ะวันนี้แหละเราพอแล้วเนาะ
พอแล้ว
พอแล้ว <laughs> เอ้ยพี่ทำอะไร
เน่า
เน่าเหรอกินลำไยเน่าเหรอลูก
เดี๋ยวดูถ้ามันนิ่มมันจะกินลูกเอาลูกแข็ง
ดูปลาเราพอแล้ว
เยอะมาก
เต็มถังแล้วเนี่ย
เลยปลานี้
เฮ้ยน้องมิ้ง
น้องมิงนี่
ถ้าปลามาจะทำไง
อย่าเพิ่งปลายังไม่กินเลย
จับดีๆค่ะ
ดูน้องมิงจะกินไหม น้องมิงมันเบ็ดใหญ่นะผมไม่ได้กินยาก ปลามันตัวเล็ก
เฮ้ย
หมดแล้วเหยื่อหมดแล้ว
เบ็ดเปล่าแหละ
เล่นเบ็ดเปล่าแล้วหนูน่ะ อันตราย
เลยนะ ได้ไหมปลาไม่หนึ่งได้แน่นอน
เออมันจะดึงมิ่งตกน้ำมาแหละ เมื่อกี้นี่ก็เกือบตกน้ำไปแล้วอ่ะโอ้โหขนาดเบ็ดเปล่ายังติดเลยอ่ะเอา มิงสู้ปลาได้ไหมเอา มิงดูสิ <laughs> มิงสู้ปลาได้ไหม
ช่วยหน่อย
เอาฝั่งนู้นก็ได้
เอาไปเอากับน้องมิงนะไม่มี
เอา
ช่วยหน่อย โอ้โหปลาน้องมิงตัวใหญ่มากโอ้โห
น้องมิ้งตัวใหญ่มาก
โอ้โห
มิงเบ็ดเปล่านะมิงอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้แน่นอนเลย
เหรอไหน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 ดูหน้าหน่อยสิโอ้โห
เยี่ยม
ตกปลาเสร็จแล้วเราก็มาถ่ายรูปกัน วันนี้ก็คือปลาที่พวกเราไปตกมากันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย